จังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดหนึ่ง ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า อำเภอ แปดสิบเจ็ด ตำบล มีประชากรจำนวน ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน แยกเป็นชาย สองแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน หญิง สองแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย คน อัตราส่วนตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรต่อประชากรจังหวัดยโสธรคือ หนึ่งต่อห้าร้อย ซึ่งมีอัตราสูงกว่าอัตราส่วนหลักสากลนิยม อาณาเขตจังหวัดยโสธร ทิศเหนือติดกับจังหวัดมุกดาหารและร้อยเอ็ด ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานี ทิศใต้ติดกับจังหวัดศรีสะเกษ ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดร้อยเอ็ด ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร เป็นหน่วยงานในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ มีกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นาย แยกเป็นสัญญาบัตร สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นาย ประทวน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นาย ส่วนบังคับบัญชา หนึ่ง พลตำรวจตรีอิทธิพลนาคคำ เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร สอง พันตำรวจเอกวิทยาเย็นจิต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร รับผิดชอบงานด้านบริหาร สาม พันตำรวจเอกสถาพรเอมโอด รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงและกิจการพิเศษ สี่ พันตำรวจเอกไพศาลศักดิ์สุนทรสิริ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร รับผิดชอบงานด้านการป้องกันปราบปรามยาเสพติด ห้า พันตำรวจเอกเสวกพลทัน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร รับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม หก พันตำรวจเอกปฏิยุทธ์สิงห์สมโรจน์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร รับผิดชอบงานกฎหมายและคดีและสืบสวนสอบสวน ฝ่ายอำนวยการ มีพันตำรวจเอกวีระพลเจริญวิสาร เป็นผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ กลุ่มงานสอบสวนมี หนึ่ง พันตำรวจเอกยศกรพันศิริ เป็นผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวน สอง พันตำรวจเอกสัญญาเจริญรัตน์ เป็นผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวน สถานีตำรวจที่มีระดับผู้กำกับการเป็นหัวหน้าสถานี มี เก้า สถานีได้แก่ หนึ่ง สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร มีพันตำรวจเอกมังกรกวีกรเป็นหัวหน้า มีกำลังพล หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นาย แยกเป็นสัญญาบัตร เจ็ดสิบสอง นาย ประทวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาย สอง สถานีตำรวจภูธรกุดชุม มีพันตำรวจเอกสมคิดทิพยจักรพงศ์เป็นหัวหน้า มีกำลังพล เจ็ดสิบห้า นาย แยกเป็นสัญญาบัตร สามสิบ นาย ประทวน สี่สิบห้า นาย สาม สถานีตำรวจภูธรเลิงนกทา มีพันตำรวจเอกการกิจสนวรานนท์เป็นหัวหน้า มีกำลังพล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นาย แยกเป็นสัญญาบัตร สี่สิบหก นาย ประทวน เจ็ดสิบเจ็ด นาย สี่ สถานีตำรวจภูธรคำเขื่อนแก้ว มีพันตำรวจเอกสงบพิมพ์มลัยเป็นหัวหน้า มีกำลังพล แปดสิบแปด นาย แยกเป็นสัญญาบัตร ยี่สิบเก้า นาย ประทวน ห้าสิบเก้า นาย ห้า สถานีตำรวจภูธรมหาชนะชัย มีพันตำรวจเอกคมเพชรศรีเมืองคุณเป็นหัวหน้า มีกำลังพล หกสิบห้า นาย แยกเป็นสัญญาบัตร ยี่สิบเก้า นาย ประทวน สามสิบหก นาย หก สถานีตำรวจภูธรป่าติ้ว มีพันตำรวจเอกธรรมนูญฉิมวงเป็นหัวหน้า มีกำลังพล หกสิบเก้า นาย แยกเป็นสัญญาบัตร สามสิบเอ็ด นาย ประทวน สามสิบแปด นาย เจ็ด สถานีตำรวจภูธรค้อวัง มีพันตำรวจเอกปัญญามงคลการเป็นหัวหน้า มีกำลังพล สี่สิบแปด นาย แยกเป็นสัญญาบัตร ยี่สิบ นาย ประทวน ยี่สิบแปด นาย แปด สถานีตำรวจภูธรทรายมูล มีพันตำรวจเอกศักดาขวัญบุญจันทร์เป็นหัวหน้า มีกำลังพล เจ็ดสิบ นาย แยกเป็นสัญญาบัตร ยี่สิบหก นาย ประทวน สี่สิบสี่ นาย เก้า สถานีตำรวจภูธรไทยเจริญ มีพันตำรวจเอกณัฐพงษ์เชื้อเดชเป็นหัวหน้า มีกำลังพล ห้าสิบหก นาย แยกเป็นสัญญาบัตร ยี่สิบสอง นาย ประทวน สามสิบสี่ นาย สถานีตำรวจที่มีระดับสารวัตรใหญ่เป็นหัวหน้า มีหนึ่งสถานีได้แก่ สถานีตำรวจภูธรคำผักกูด มีพันตำรวจโทรุ่งนิรันดร์ทองเกษมสกุลเป็นหัวหน้า มีกำลังพล สามสิบสาม นาย แยกเป็นสัญญาบัตร สิบสาม นาย ประทวน ยี่สิบ นาย สถานีตำรวจที่มีระดับสารวัตรเป็นหัวหน้า มีหนึ่งสถานีได้แก่ สถานีตำรวจภูธรบึงแก มีพันตำรวจตรีอำนาจลำดวนเป็นหัวหน้า มีกำลังพล ยี่สิบแปด นาย แยกเป็นสัญญาบัตร สิบเอ็ด นาย ประทวน สิบเจ็ด นาย ส่วนสนับสนุน พันตำรวจเอกธนพัฒน์พานประทีปเป็นผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวน มีกำลังพล แปดสิบสาม นาย แบ่งเป็นสัญญาบัตร สามสิบสาม นาย ประทวน ห้าสิบ นาย สถานภาพยานพาหนะ อาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รถจักรยานยนต์ รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คัน รถยนต์ในราชการ หกสิบสี่ คัน รถยนต์เช่า เจ็ดสิบแปด คัน สถานภาพอาวุธปืน อาวุธปืนพกสั้น หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กระบอก อาวุธปืนยาว สองร้อยหกสิบสาม กระบอก ปืนลูกซอง สามสิบสี่ กระบอก รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กระบอก สถิติคดีอาญา สี่ กลุ่ม เปรียบเทียบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มที่หนึ่ง ฐานความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับแจ้ง เก้าสิบสี่ ราย จับกุม เก้าสิบสี่ ราย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับแจ้ง ห้าสิบเจ็ด ราย จับกุม ห้าสิบสี่ ราย เปรียบเทียบรับแจ้งลดลง สามสิบเจ็ด ราย เป้าหมาย เก้าสิบแปดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผลการปฏิบัติ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สอง ฐานความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับแจ้ง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย จับกุม หนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับแจ้ง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย จับกุม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย เปรียบเทียบรับแจ้งลดลง สิบหก ราย เป้าหมาย เก้าสิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ผลการปฏิบัติ เก้าสิบสองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สาม ฐานความผิดพิเศษ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับแจ้ง ห้าสิบเก้า ราย จับกุม สี่สิบหก ราย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับแจ้ง สี่สิบหก ราย จับกุม สามสิบเก้า ราย เปรียบเทียบรับแจ้งลดลง สิบสาม ราย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ผลการปฏิบัติ แปดสิบสี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สี่ ฐานความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหาย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จับกุม สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ผู้ต้องหา ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ราย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จับกุม ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ราย ผู้ต้องหา หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ราย เปรียบเทียบรับแจ้งเพิ่ม หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ราย ผลการปฏิบัติเพิ่มขึ้น หกสิบห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ คดีอุกฉกรรจ์ เปรียบเทียบระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับแจ้ง แปด ราย จับ แปด ราย หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับแจ้ง สาม ราย จับ สาม ราย กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ของตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร
มาลิว ต้นไม้พลิ้วลูกกิ่งใบ เหมือนเธอเอ็นรากคลอนทอนไป แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่ง เพื่อประทังชีวิตไม่สา น้ำทิพย์สาดเป็นสายพรายพลิ้ว ทิวงาม ทั่วเขตข้ามชุ่มธารา สาดเป็นสายพรายปลิวทิวทุ่งได้
การจัดสวัสดิการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรดังนี้ หนึ่ง มอบสิ่งของบำรุงขวัญ สอง จัดโครงการอาหารกลางวัน สาม ส่งเสริมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง สี่ จัดทำตู้น้ำปันน้ำใจปันสุข